ไม่แน่นะ LC อาจจะรักฉันก็ได้ มา สาธุโนล่ะ โหม่วงสับ จบเรื่องนี้ ไม่เป็นไรแต่ก็เปิดเรื่อยๆคนเราอ่ะ7 โลก็ออกแล้วก็ตรง
มา อุ๊ย
จบม่วง ไม่มีลุ้นข้างในเลยเนาะ
มันน่าจะมีแจกทองเนาะ จัดไป
จบ ไม่ทอง หน่อย35อ่ะสว่าก่อนออกก็น่าจะได้อีกสัก10
35 แล้วเหรอ
35แล้วเนี่ย
อีก
จบม่วงสับ จบแล้วล่ะชีวิต ปิดตำนานไร้คน7โล จบม่วงฉ่ำ <laughs> อะไร222ไม่มาล่ะ ขอม่วงได้ไหมจะไปเปิดทีละโล จบข่าว โหไม่มิงมิงเลยหรอ ก็ยังนะ <laughs> ก็ยังนี้ สรุปกดผิดตู้กดผิดตู้ไปเนี่ย โมไม่ม่วง ก็ยังไม่ใช่ ได้อีกเท่าไหร่อีก2โลไหม ไม่ม่วงด้วยอ่ะโอ้ย ไม่ทองอ่ะ ม่วงไหม เอา ไม่ทองอ่ะ ก็ยังไม่มาม่วงได้ไหม ยังไม่มาอีกเหรอ จบ ม่วงได้ไหมถ้าม่วงได้66นะ เฮ้ยมาม่วง เฮ้ยจริงมันควรเป็นทองป่ะโลเนี่ย ก็ยังไม่มาหรอ สรุปโลนี้ออกเลยเนาะ ที่แม่พีเติมมาก็คือ67ก็ยังอีกหรอ มันได้10 70เฮ้ยแล้วเหลือ10 โลพอดีด้วย ก็แรงนะ แรงดี <laughs> อยากอีกหรอ <laughs> อยากอีกหรอ <laughs> อยากอีกหรอเรื่องนี้ อ้าวเจ็บโบ74มาแล้ว74สาธุแม่พีชสาธุแม่พีช มาเถอะ อนุรักษ์อนุรักษ์อนุรักษ์75เลยนะ เหี้ยมากพี่ไม่ได้ หลุดได้ยังไง หลุดได้ยังไงอ่ะไอ้พี่ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ทุกคนเป็นไปไม่ได้ ไม่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า จะเป็นความจริง จบ ลูกรักฉันทำงานแล้วสินะ แรกไม่ฉันมีแล้วประเด็นอ่ะ หน่อย ฮิมิโก้ จบ หลุดได้ไงวะ10 โลสุดท้ายนะคะ ลาแล้วลาลับไม่เจอกันอีกแล้วอีก2 วัน ออกได้ไหมให้มันจบที่10 โลนี้ ทองเถอะตรงนั้นเราได้ไหม จบม่วงซ้ำเลย ม่วงเลย จบ คน ก็ อเวนเจอรี่นะคะเราสุดท้ายของ ก่อนตัวจะไปนะคะ10 ชั่วโมงตี 3 1โลสุดท้ายแล้ว ไม่มีอีกแล้วก็แล้วแต่นะ จะมาก็รีบมาพูดตรงๆไปละ จบ ม่วงไหมถ้าม่วงได้อีกโลนึงนะ ฟ้าสั่ง จบ นะคะอ่ะ ไม่ปิดนะคะสำหรับ LC Aventurine นะคะ ต้มเกิน ช่างมาเถอะแต่ตัวเราไม่หลุดนะ LC เราหลุดก็ เก็บไปกันดีไม่ให้เมยแล้วกันนะคะ LC เมย หนอน เราจะต้องใช้ไร้โคนยีหมูอย่างนั้นหรอ จบก็ตามนั้นก็สู้จนจบสุดท้ายนะคะไม่มีอะไรจะให้แล้วก็หมดตัวไปเลยนะ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน ก็เจอกันใหม่ตูนหน้านะคะโรบินเราน่าจะเปิดวันสุดท้ายนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีเพชรนะคะ มาดูว่าเราจะได้ไหมนะก็อีก20กว่าวันเจอกันโรบินนะคะทุกคนโอเคไปละอเวนเจอรี่หน่อย เราจะมีรอบแก้มือไหมหรอไม่หรอกกว่านางจะ rerun ก็มีตัวใหม่มาแทนแล้วแหละฉันว่านะ โอเคไปละบ๊ายบายทุกคนเจอกันค่ะรอบหน้า